ท่านสำรวยเกียรติกุล รองผู้ว่าราชการ จังหวัดศรีสะเกษ ในส่วนของอำเภอภูสิงห์ ขอต้อนรับท่านและคณะด้วยความ ขอบคุณอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานมอบ สิ่งของ จนไปถึงเกือบตีหนึ่งของวันที่ 31 มีนาหลัง ทรัพย์สินอื่นๆได้รับความนะครับเป็นแผลที่ศีรษะ จำนวนหนึ่งรายนะครับก็คือประชานุเคราะห์ ร่วมกับหน่วยชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษ และกรุณาแก่ผู้ประสบภัย ตอนนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านได้กล่าวให้กำลังใจแก่ผู้ประสบ
กรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดทางกรรมการ สมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษ ทางท่าน ผู้แทนท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับท่าน สาธารณสุขอำเภอ ภูสิงห์ ในคราวนี้นะครับ ด้วยพระบาทภัยพิบัตินะครับก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นำสิ่งของพระราชทานนะครับมา จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ท่านติดภารกิจที่จังหวัดนะครับท่านได้มอบหมายให้ผมซึ่งเป็นรองประธานกรรมการมูลนิธิประจำจังหวัดนะครับได้มา ทำหน้าที่โดยเฉพาะผู้ประสบภัยก็ถือว่าได้รับความเมตตากรุณานะครับจากแถวนอกมันเป็นเหตุ สุดวิสัยก็ต้องขอบคุณนะครับโดยเฉพาะส่วนราชการหน่วยงานนะครับก็ฝากคิดว่าทางอบต.คงจะเข้ามาดูแลในส่วนหนึ่งก็คือตัวความเสียหายในการช่วยเหลือระยะต่อไปนะครับก็คงจะต้องมีการสำรวจตรวจสอบความเสียหายสิ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ตอนนี้ก็มีมาก็คือเรื่อง พายุฤดูร้อนมันก็ต้องระมัดระวังอีก
นะครับ นำโดยนางกัน เป็นเงิน 2,000 บาทครับ นางสด มูลดับ และนางสังเวียนไกรรามนะครับขออนุญาตเรียนเชิญตามลำดับเลยนะครับ
หันมาทางนี้เลยนะคะ มาก็มาตัดไฟก่อน ใช่ครับเพราะว่า ไฟฟ้าลัดวงจร
ได้แล้วครับเคครับนายเคครับ ขอบคุณครับ